สวัสดีครับ กะสวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับพี่น้องสุผู้สุคนครับ เช้ามื้อนี้ก็อยู่ท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง ครับ สิไปเก็บบักบกครับ จักมันมีหรือบ่ครับ บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนายามมื้อเช้า สิเข้าสู่หน้าหนาวนะครับ ต้นหนาวปลายแล้ง บ่แม่นแหม เว้าผิด ต้นปลายหนาวต้นแล้ง อีกบ่โดนก็สิเข้าสู่หน้าแล้งเต็มโตแล้วนะครับพี่น้อง อากาศก็ดีแฮงครับ มื้อนี้ก็สิไปเบิ่งต้นบักบกครับ ครับ กะบ่อนเก่า ขี้กระบองจักสิเป็นจั่งใดแล้วพี่น้อง จักสิโลนหรือบ่ รอบหน้าก็แล้วกันครับ จั่งสิถ่ายทำเก็บขี้กระบอง มันน่าจะเริ่มโลนแล้วล่ะ นี่ก็สิเป็นต้นอัลมอนด์นะครับ ต้นบักบก อัลมอนด์อีสาน เช้ามื้อนี้ก็อากาศหนาวครับพี่น้อง ครับ เลาะเบิ่งก่อน ขี้กระบองมันมีหยัง บ่ทันโลนอยู่ บ่ทันโลนนะครับพี่น้อง ครับ เฮาก็ไปเบิ่งบักบกเลย อัลมอนด์อีสาน ยามมื้อเช้าก็อากาศเย็นดี มื้อนี้ก็สิได้ลงไปเมืองอีกนะครับ ไปทำหน้าที่เรียนนะครับ งานรออยู่หลายขนาดครับ <laughs> มาบ้านก็เพื่อมาผ่อนคลาย สาหนองนี่เป็นตาสาเอาปลาได้ล่ะ ประมาณอีก 2 มื้อนะครับ ถ้านกเจ้าบ่มาเอากินเบิด ครับ นี่ล่ะ ต้นอัลมอนด์นะครับ เกิดมาผมก็เห็นใหญ่โลดนะครับ ตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่า เกิดมาก็เห็นต้นใหญ่โลด แสดงว่าต้นไม้ต้นนี้อายุหลายขนาดนะครับ ก็สิมีแมงน้อยนะครับ เบิ่ง ครับพี่น้อง แมงน้อย เอา เฮาก็สิเก็บบักบกเลยนะครับ หน่วยใหญ่อยู่ ครับ เก็บกันเลย เก็บเมือไว้ ไว้ให้เพิ่นผ่าเอา หลายตัวพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง ปานเห็ดเผาะ มื้อหน้าจั่งสิไปผ่านะครับ เก็บไว้ให้เพิ่น มีแต่หน่วยใหญ่ๆ ครับ นี่แม่นเบิด มีแต่บักบก ได้หลายเติบอยู่ ครับ ตอนนี้ก็อยู่ไฮ่นานะครับ ก็สิเก็บบักบก ครับ บรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนาก็ดีแฮงนะครับ เบิ่งท้องฟ้าเป็นอากาศหนาวดีครับ บริเวณ ตอนนี้ก็อยู่บริเวณไฮ่นาผมนะครับ บ่แม่นไฮ่นาเขาเจ้า ก็ตั้งบ่อนผมอยู่นี่ก็จังหวัดอุบลนะครับ อำเภอศรีเมืองใหม่ครับ อากาศดี มานี่มึงโจอี้ ครับเบิ่ง ครับเบิ่ง เบิ่งพี่น้อง บักบกชนิดนี้เป็นบักบกสามเหลี่ยม เห็นบ่ เป็นบักบกที่แปลกประหลาด เฮาก็สิเก็บไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลายนะครับ หางุมเอานำจั่งซี้ พี่น้องเบิ่ง หน่วยใหญ่ตั๊วพี่น้อง บักบกผม รอบก่อนนั้นบ่ ที่ไปเอาบ่แม่นของอันนั้น บ่แม่นของผมนะครับ ของเขาเจ้า ของแม่จอย เบิ่งพี่น้อง มีแต่ในบักบกครับ เบิ่งพี่น้อง นี่ก็หน่วยหนึ่ง มีแต่ในบักบก พู้นบักหลายหนึ่ง แม่นเบิดครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า เสียงธรรมชาตินะครับ ช่วงนี้ดอกจานก็เริ่มบานแล้ว แต่ว่านาผมบ่มีดอกจานนะครับ ผมว่าสิหามาปลูกอยู่ ดอกจานเป็นดอกไม้ที่จะบานยามแล้งนะครับ เป็นสัญลักษณ์หมายถึงว่า ใกล้นักเรียนเรียนจบนี่ใกล้จะจากนะครับ ใกล้จะจากกัน เป็นสัญลักษณ์ของช่วงว่าสิฮอดปัจฉิมนิเทศนั่นนะครับ ยามดอกจานบานนี่เป็นสัญญาณบอก เป็นสัญญาณเข้าสู่หน้าแล้งนำนะครับ สำหรับคนอีสาน ดอกจานนี่ก็มีขายอยู่นะครับ ต้นมัน แต่ว่าผมกับ เบิ่งพี่น้อง ผมก็บ่ได้ไปซื้อมา มีแต่หน่วยมัน ได้หลายล่ะ เก็บเอาหลายๆ เลย มันมันดีนะครับ ถ้าเฮาเอาไปอันนั้น ไปคั่ว แซ่บดีนะครับ อัลมอนด์ อัลมอนด์นะครับ นี่แม่นเบิด นี่ก็นี่แม่นนี่ เบิ่งบรรยากาศไฮ่นา งามบ่พี่น้อง มีกกไม้ ต้นไม้แบบนี้มีแต่ไฮ่นาพ่อใหญ่ผมนะครับ ที่ยังมีหลาย ต้นกุง <coughs> ต้นกุง เก็บเอาหลายๆ ยามว่างๆ ผมก็สิมาอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง อยู่นำไฮ่นำนา เพื่อว่าเป็นการคลายเครียดจากการเฮ็ดงานนะครับ งานที่อาจารย์เขาสั่งนี่ โอ้ย ก็หลายครับ เรียน แต่ว่าผมคิดว่าบ่มีเรียนอิหยังที่จะได้มาง่ายๆ ดอกพี่น้อง มันต้องฝ่าฟันความยากลำบากทุกคนนะครับ บ่ว่าจะเรียนหยัง มันมีความยากเป็นของมันเอง แค่มันยากบ่คือกันนะครับ อย่างเช่นผมเรียนภาษานี่มันก็ยากอยู่นะครับ มันก็บ่ได้ถึงกับว่ายากจนเฮาจะเฮ็ดบ่ได้นะครับ ถ้าเฮามีความตั้งใจจริง เฮาก็สามารถฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปได้นะครับ ถ้าเฮาตั้งใจจริง แต่ถ้าเฮาว่ายากแล้วก็บ่เฮ็ดเลยนี่ก็คือว่าเป็นการหนีปัญหานะครับ เป็นการหนีปัญหา เพราะว่าปัญหาทุกอย่างนี่เฮามีไว้เพื่อแก้นะครับ บ่แม่นว่าหนีจากปัญหา เฮาต้องสู้กับปัญหาซุอย่าง อันนี้เป็นบ่อนควายนอนนะครับ สมัยช่วงมันมีน้ำครับ มันเป็นการเฮ็ดให้คนเฮารู้จักแก้ปัญหาต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตนะครับ เฮ็ดให้คนเฮามีทักษะการแก้ปัญหา ทุกคนมีหน้าที่นะครับ แต่ว่าหน้าที่ของแต่ละคนก็บ่คือกัน เฮาต้องตั้งใจทำหน้าที่ของเฮาให้เต็มที่นะครับ มาอยู่จั่งซี้ก็คือถือเป็นการผ่อนคลายนะครับ เพื่อเก็บเอาแฮงไปสู้กับการกับงานที่จะเผชิญต่อไป เบิ่งหลายพี่น้อง หั้นเป็นไฮ่มันนะครับ แล้วก็เป็นกกไฮ่นาเขาเจ้าครับฝั่งนั้น เก็บ เก็บ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้หลายเติบแล้วเด้อพี่น้อง เบิ่ง ถ้าสิเก็บเอาเบิดต้นนี่ โอ้ย ได้เป็นกระสอบพุ้นนะพี่น้อง หลายกระสอบอยู่ดอก ต้นมันก็ใหญ่นำ เฮาต้องมาเก็บช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นช่วงที่บักบกแซ่บ คือว่านาบางคนนี่เขาบ่มีแล้วเด้อพี่น้อง ต้นบักบกเขาตัดถิ่มเบิด นาผมก็ยังเหลือหลายต้นอยู่ บักบก บักหว้า หลายครับพี่น้อง หลายแฮง ครับ เฮาก็จะเดินทางกลับกันเลยนะครับ ตอนนี้เฮาก็ได้หลายแล้วพี่น้อง เดี๋ยวโชว์ให้พี่น้องเบิ่งก่อน ครับ ได้หลายแล้ว ก็จะเดินทางกลับกันเลยนะครับ บรรยากาศทุ่งนามัน ทุ่งนานะครับ ก็จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ผมก็เป็นลูกชาวนานะครับ เต็มโตเลย แต่ว่าเฮ็ดนาซุมื้อนี้ก็สิบ่คือแต่ก่อนล่ะพี่น้อง คือหว่านเอาเบิดนะครับ แต่ตอนผมเกิดมาผมยังทันช่วงเขาเอาควายไถนาอยู่ เป็นช่วงรุ่นสุดท้ายนำนะครับ ที่เขาเอาควายไถนาไป พ่อใหญ่ผมเอาไถ บัดนี้เขาก็มาใส่รถแต๊กๆ นะครับ ครับ ก็กลับกันเลยนะครับ ตอนนี้ แดดอ่อนๆ นะครับ เบิ่งข้างหลังผมนี่มีแต่ต้นกุง เต็มไปเบิด บาด ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับ ขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้ที่ติดตามหลายๆ ครับ แล้วพ้อกันใหม่ครับ บ๊ายบาย